สวัสดีค่ะ วันนี้เฮาสิมาฮ้อนใบผักขี้เหล็กต้มแกงเนาะค่ะ มื้อคืนไปเก็บมาแต่บ้านอาจ้ะ เป็นไงงามงามยอดอัวๆ เพิ่นเก็บให้ก็ไปเก็บนำเลานั่นล่ะ นี่ ยอดงาม หม้อก็กำลังฟด ทั้งเฮ็ดแนวกิน ทั้งต้มผักขี้เหล็ก ว่าสิฮ้อนแต่มื้อคืนแล้วมันหังเดิก ว่าสิแล้วก็สิว่าเที่ยงคืนนี่ล่ะพี่น้อง มาบ้านก็3 ทุ่ม 4 ทุ่ม มื้อนี้มันได้ยอดใหญ่ๆ เพิ่นตัดลงเนาะจ้ะ เพิ่นทอน ทอนต้นลงแล้วก็ปง เพิ่นก็หดน้ำเนาะจ้ะ เพิ่นต้นอยู่ข้างสระน้ำเพิ่นจ้ะ มันชุ่มชื้น มันบ่แห้งบ่เหี่ยว ขอบคุณหลายๆ สำหรับผักขี้เหล็กเด้อจ้า สิแกงแซ่บๆ จ้านี่ ปล่อยงัวเข้าบ้านดอกว่า มื้อวานมื้อแลงเพิ่นเอิ้นใส่ เพิ่นว่าพี่นางคือบ่ไปผักขี้เหล็กเพิ่นนะ ก็เลยว่า เออ เออ ข้อยสิไปดอกอ้าย เพิ่นว่าค่ำๆ พุ้นละ อ้ายลาวเลิกงานมาแล้วก็เลยกินข้าวแลงแล้วก็พากันไปเอาจ้า เก็บผักขี้เหล็กก็แยงไฟฉายไต่เอาเด้อจ้ะ เพราะว่ายามมื้อคืน คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็บ่มีเวลาจ้ะ พาไปเอาก็ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ แล้วก็กินข้าวงายแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ค่ำมาทุ่ม 2 ทุ่มค่อยฮอดบ้านเนาะจ้ะ เพราะระยะทางมันไกล ขี่มอไซค์ไปเฮ็ดงานจ้ะ
ทันบ่ล่ะเนี่ย
ทัน นี่ล่ะจ้ะ อ้าว มึงแม่พี่น้อง มึงแม่ มีแต่ยอดอัวๆ เด้อค่ะเนี่ย โอ้ แกงก็สิแกงหน่วยเดียวล่ะจ้ะ ต้มสุกแล้วก็สิเอาปั้นเป็นก้อนใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ไปแกงกินโดน ของหายากเด้อจ้า บ่แนวง่ายๆ เด้ ต้นผักขี้เหล็กนี่ ก็มีอยู่ล่ะต้น แต่ว่าต้นมีแต่ต้นสูงๆ เพียงหลังคาเฮือนเพิ่นก็บ่มียอดจ้ะ เลยบ่ได้ขึ้น อันนี้เพิ่นอยู่ข้างสาเพิ่น เพิ่นก็หดน้ำไว้เนาะ อาเพิ่นหดไว้ ก็ หม้องบ่มี คนไปเก็บเนาะจ้ะ เพราะว่า อยู่ที่เพิ่นเนาะจ้ะ กับเพิ่นมีหมานำ กับย้าน อันนี้ก็บ่กล้าเข้าไปเอาดอกจ้ะ เพราะว่าย้าน ไปมื้อคืนก็ย้านจ้ะ เบิ่งแหน่มีแต่ยอดน้ำห้างามๆจ้าเบิ่งแหน่ อวบๆ
ก็บ่ฮู้จั่งซั้นเด้อ
เอ้ย มาสะออน ใส่น้ำยานางขุ่นๆโอ้แซ่บนะจ้ะ แกงใส่ ภาพยนตร์โคนี่เข้ากันปานหยังเลยจ้านี่ อ้าวบ่มีว่าทางนี้ทางบ้านเราเนาะ หายาก โอ้พี่น้องเบิ่งแหน่ตาสะออนบ่ค่ะ แหน่ จั่งใดสิมาจ้ะแหน่ ค้างหม้อไว้ท่าเดะนี่เป็นหม้อนึ่งใหญ่ๆซ้ำจ้านี่ก็สิได้ต้มสองเที่ยจั่งใดบุนี่พี่น้องเอ้ย หม้อก็กำลังฟดนี่ มีแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆเว้ยเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋าตาสะออนเนาะค่ะ ได้เต็มกะละมังพุ่นเดะนี่เนาะ เอ้ย
เอ้า บ่ได้ซักเสื้อเลย ไม่ซักบ่
นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวยัดแบะอัน ใส่หม้อก่อนบาดนี้ สิต้มเป็นสองรอบแล้วจ้า จ้า หม้อนึ่งอายทวนๆ เนาะ แม่ ใส่หม้อจ้า หม้อฟดแล้ว ก็สิได้ต้มสองรอบแล้วจ้านี่ หลาย นี่ก็สิเต็มหม้อแล้วตัวนี้ เต็มหม้อนึ่งแล้วจ้านี่ เอาผักกะทิคนลง ต้มสองน้ำเลยค่ะนี่ นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า แกงสิอัปเดตให้เบิ่งอีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ